มีดีตรงที่ว่าแขกที่มาเที่ยวแล้วเดินชมเดินชิมตามสบาย มีผลไม้ก็มีมังคุดลองกองเงาะอ่า ทุเรียนมีน้อยมากเพราะว่าน้ำท่วมมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ที่พักของลุงคนมาแล้วก็โดยมากจะติดใจก็มาเป็นหมู่คณะบางทีรถตู้สองคันสามคันมากันแล้วมา ทำอาหารการกินอยู่ในครัวเปิดครัวให้มีจานมีช้อนมีพร้อมหมดทุกอย่างพร้อมกับไอ้พืชสมุนไพร ขิงข่ากะเพราอะไรสามารถจะทำกินได้ตลอดมาพักที่ลุงนี่ข้าวสารไม่มีก็มาขอได้เหมือนกับอยู่บ้านดีๆนี่แหละพริกขี้หนูอะไรก็เอาไปตำยำตำแกงได้เกษตรอินทรีย์มันดีทีเดียวเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเสมอๆนี่ทำให้ดินนี่จะแข็งตัวเร็วแล้วก็มันไม่โปร่งนะแต่ว่าถ้าใช้อินทรีย์แล้วจะมีไส้ลงไส้เดือนดินมันจะโปร่งใสพืชมันจะเจริญเติบโตได้ดีเกษตรอินทรีย์นี่ก็แน่นอนก็ลุงทำเองก็ก็ดูต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์ก็อืมนอกจากลุงแล้วแก่แล้วเออ ครับเนี่ยเพื่อนแท้นะเพราะว่าถ้าไม่มีอย่างนี้แล้วก็หากินลำบากครับ ใครอยากจะไปซื้อบ้านสวนไม่ต้องไปซื้อปีหนึ่งก็มานอนที่บ้านลุงก็ รู้สึกว่าจะมีความสุขไปตลอดเลยแหละ สวนของลุงก็ใช้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ปลาหมักกากน้ำตาลแล้วก็น้ำ ทางราชการคือทางนายอำเภอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเขาก็ขอ ชาวสวนให้เข้าร่วม ลุงก็เลยก็ตัดสินใจเข้าร่วมเขาด้วยเป็นรายสุดท้ายที่ว่า เข้าสวนแล้วก็บังเอิญก็แขกที่มาก็ ชอบพอเพราะว่านิสัยของลุงนี่ไม่เอาเปรียบคือค่าเหยียบแผ่นดินไม่มีวันเถอะ ว่าเข้าสวนแล้วจะต้องเก็บเงินห้าสิบบาทยี่สิบบาทเป็นค่าเซลล์เซลล์อะไรก็ไม่เกี่ยว สวนอินทรีย์นี่ก็เริ่มมาจาก กระทรวงเกษตรกรมส่งเสริม เขา เขาถือว่ามีมังคุดอยู่ห้าไร่นี่จัดเป็นแปลงใหญ่แปลงแปลง เนื้อที่มากเลยก็จัดเข้าร่วมเป็นปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ เชิญครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวสวนก็แวะมาที่สวนลุงฉัตรนะครับ